โอ้ย
กูจะใส่ G-string มึงคิดว่าไง
ถึงก็ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ย บอสแนนแฟมิลี่
บอสแนนแฟมิลี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับบอสแนน Family นะครับวันนี้จะมาทำคอนเทนต์อะไรครับ คุยกับตัวเองนะครับจะมาทำคอนเทนต์ซื้อเสื้อผ้าครับ โอเคมาครับตากล้องวันนี้นะครับเราจะทำคอนเทนต์นะครับซื้อเสื้อผ้านะครับ แต่เป็นของพ่อบอสเพียงคนเดียวว่าแม่แนนเยอะมากๆแล้วพี่ศึกเยอะแบบสุดๆคนเนี้ยเยอะสุด ยิ้มยิ้ม พี่บอสเนี่ยยังไม่มีนะครับก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ซื้อเสื้อผ้าแต่นี้ไม่ได้บอกพี่แนนนะก็เลยจะบอกตอนนี้เลยต่อหน้าคนดู ว่าพี่บอสจะซื้อเสื้อผ้า
ไม่
ก็ไม่ได้คอนเทนต์เลยนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเธอแบบ
คือคนเขาบอกอยากให้ไปเที่ยวบ้างก็ไปเดินช้อปปิ้งมันก็ทำคอนเทนต์ได้แล้วบอกก็ไม่มี เหมือนพี่ศึกไม่เชื่ออะ <laughs> ได้ไหมแม่
ช่วงนี้เธอทำตัวไม่น่ารักอ่ะ
ฮะ ไม่น่ารักอะไรก็น่ารักปกติเพราะว่าข้าวก็ทำให้กินอ่ะจะเอาน่ารักขนาดไหนกูไม่ใช่มิกกี้เมาส์
ต้องน่ารักกว่านี้
แล้วให้บอสทำอะไรอ่ะบอสทำยอมทำให้แต่พาบอสไปซื้อวันนี้ด้วย
ทำให้เขาหัวเราะท้องแข็งอ่ะ
หัวเราะท้องแข็งด้วยจนซิกแพคขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ
เออ น่ากลัวบอ
ไม่มันไม่ตลกอ่ะ
อืม
มันจะให้กูทำตลกกูไม่ใช่โน้ตอุดมอ่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำได้รอแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องคิด create เนาะโฟก
ใช่พี่
ได้คอนเทนต์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวกูจะทำให้พี่แนนขำให้ดู โอเคไหม
ให้เวลา5 นาที
ได้พี่
โอเคไปโฟก
พี่บอส
ฮะ
สรุปพี่จะทำอะไรให้พี่แนนขำเนี่ย
กูคิดไม่ออกเลยแต่ว่า เมื่อกี้กูไปเห็นสิ่งหนึ่งมาแล้วกูคิดว่ากูควรทำ
ฮาจริงเปล่า
กูคิดว่ามึงรู้ป่ะคืออะไร
อะไรอ่ะโอ้ย
กูจะใส่ G-string
ถึงก็ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
มึงคิดว่าไง เอาเหี้ยเดี๋ยวมันไม่หาไม่หากูก็ไม่ได้เสื้อผ้า
อืม
มึงว่าไง
เอาพี่
เอาที่พี่สะดวก
ต้องลุยต้องลุย
งั้นเดี๋ยวพี่บอสขอตัวใส่ G-string ไปมึงทุกคนไป
พี่บอส
ฮะ
ไหนอะจีสติงพี่อยู่ไหน
กูใส่แล้วแต่กูแบบ กูทำใจอยู่ มึงดูนิดนึงเลย
โคตรรัดตูดอะ
เซ็กซี่ไม่เบา โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่บอสก็เตรียมอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้พี่แนนขำกันเลยนะครับแม่ แม่ พร้อมยัง
อะไรเนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมแต่นี่คืออะไร
นี่ไง
แค่กางเกงฟิตๆแค่นี้ไม่ขำหรอกบอส
ก็ไหนแต่ก่อนพ่อใส่ตัวนี้แม่ก็ขำ
ไม่อ่ะ
แม่ตั้งใจไม่ขำมากกว่า
ไม่ขำ
เดี๋ยว <laughs> เอ๊ะได้อมยิ้ม เฮ้ยขำขำขำเห็นนะขำขำคุณอย่าขำดิ
เดินลมทับลูก
เป็นไงได้ยัง
บอกว่าหัวเราเป็นท้องแข็งไง
เนี่ยอันนี้ก็หัวเราะยิ้มเนี่ยยิ้มไม่หัวเราะเหรอ
อะไรเหรอ
โฟกมาดูดิ มันไม่หาวะโฟก
ไม่หาพี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ห้องน้ำไปทางไหนนะห้องน้ำอ่ะห้องน้ำ
จริงเหรอ ทางนู้นเนี่ยขำขำขำ ขำปะเนี่ย
ประตูประตูบ้านประตูบ้าน
อบอุ่นฟิตเนสโอเค ไม่ขำใช่ไหม อันนี้ถือว่าไม่ผ่าน
อืม
โฟกไปเอาไม้ตายกูมา
ได้พี่เดี๋ยวน้องหยิบมาให้รอแป๊บ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้พี่แนนขำกันถ้าอันเนี้ยพี่แนนไม่ขำนะ พี่บอลไม่เอาเลยเสื้อผ้าเดือนนี้ไม่เอาเลยสักตัว แต่ถ้าแนนขำแม้แต่นิดเดียว แนนให้เอาไหม
เขาเส้นตื้นอ่ะ
เอาแล้วแนนบอกว่าบอสทำให้แนนไม่มีความสุขนั้นถ้าวันนี้บอสทำให้แนนขำได้แนนพาไปซื้อถูกไหม
ก็ได้
โอเคนั้นพี่บอสจะเริ่มเลยนะครับทุกคนอันนี้บอ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย สะดุดพรมผมริขิต แม่โอเค อย่างแรกเลย
เล่นไปอย่าท้อ
ไม่ต้องพูดโอ๊ย เนี่ยมุกธรรมชาติมุกธรรมชาติ อย่างนี้ก่อนเลย นี่ หาไหมนี่ หาไหม ไม่หา เพราะคุณโดนผมหลอกไง อันนี้ยังไงก็หาใช่ไหมผม
อะไร
องศามันจะไม่ได้ ต้องปรับก่อน งง
เป็นเซลล์ขายเครื่องออกกำลังกายปะเนี่ย
เอ้ย อ้า เอ้ย เอ้ย เป็นไงแม่ ได้ไหม อ้าวไม่ยังหาไม่พอ อ้าวหาไม่พอ เอ้ย เอ้ย หาไหม
คนสึกอย่ามอง สึกอย่ามอง
เฮ้ยตากล้องขำอะไรวะ เฮ้ยตากล้องขำมาก
อันนี้หายอันนี้ผ่านนี่ผ่าน
ตากล้องก็ต้องซื้อ หาไหม หายังพี่ตึกดูนี่ลูก
สึกอย่ามองสึกอย่ามอง ไอ้ชั่วออกไป
ไม่
ไป
แล้วพี่ไปเอาของใครมาใส่อ่ะ
ฮะ
เอาไปเอาของใครมาใส่
ของพี่แนน หาสีแดงไม่เจอได้สีขาว อย่างนี้คือผ่านใช่ไหมแม่ ผ่านนะแม่แนนครับจับมือครับโอเคเดี๋ยวพี่บอสไปเปลี่ยนชุดแล้วเราจะออกเดินทางกันเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วใช่ไหมโฟก
ยิ้ม
ใช่พี่
เพราะว่าวันนี้ไปวันนี้เลยนะแม่โอเคจับมือครับ
แสดงว่ามึงเตรียมกันมาแล้วอ่ะ
ไม่เตรียมครับไม่มีเตรียมครับ จับมือครับนี่พี่สึกยิ้มครับไม่มีเตรียมครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่บอสขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ ไปทุกคนนะแม่แนนเนาะเฮ้ยทำไมกูเหนื่อยขนาดนี้วะ โอเคทุกคนแล้วเจอกันไปพี่ศึกปิดกล้อง ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมพี่แนน
ก็ไปทำตามที่สัญญาไว้แล้วนะคะว่าจะซื้อเสื้อผ้าให้บอส
แล้วทำไมหน้าพี่ถึงเศร้าขนาดนั้นนะไปซื้อเสื้อผ้าก็ต้องดีใจดี
เป็นอะไรเหรอ
<laughs> นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูดีกว่าว่าซื้ออะไรมาบ้างเนาะแม่แนนเนาะโอเค่
ใช เริ่มจากเสื้อผ้า
โอเค อันนี้ก็กางเกงนะครับของพี่บอสนะตัวนี้ก็พี่แนนซื้อให้นะครับขอบคุณมากตัวนี้นะครับผมสวยมากเสื้อก็ตัวนี้นะครับผมก็สวยเหมือนกันนะครับก็พี่แนนอยากให้พี่บอสใส่คอปกบ้างเนาะก็เลยซื้อแบบคอปกมานะครับมาเอามาอีกแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ไม่ใช่ของบอสเนาะ
ในของแนน
ตัวนี้ของแนนนะครับผมอ่ะ ตัวนี้ก็ของใครคะ
ของแนน
ตัวนี้ก็ของแนนนะ โอเค นะครับโอเคอันนี้ก็มาถึงกล่องนี้บ้างเนาะนี่ครับที่พี่บอสอยากภูมิใจเสนอมากนะครับผมก็แบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์นึงที่ชอบนะครับ MLB นะน้องแม่แนนเนาะ
อือหือ
โอเคครับพี่บอสจะเปิดก่อนเลยอันนี้พี่บอสต้องขอบคุณพี่แนนจริงๆนะครับตัวนี้ นะครับผม มาทุกคนวันนี้พี่บอสชนะมันก็ชิวๆใช่โฟก
ใช่พี่
คนชนะก็เปิดถูกป่ะ
ใช่
ครับไป โอ้ทำมาดีทำมาดี เป็นไง สวยป่ะโฟก
สวยพี่ทำไมมันเล็กๆอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันเล็กๆอ่ะ
ของพี่แนนเนี่ย
เอา เอา เอ้ยพี่
ฮยอนอาใส่อ่ะก็เลยแบบว่าไม่ชอบไม่ได้ชอบแบรนด์นี้แต่ว่าเห็นฮยอนอาใส่ก็เลยแบบว่า
ก็ถือว่าก็ตามกฎถูกแล้วพี่ไปขอพี่แนนซื้ออะไร
เสื้อผ้า
ใช่
อืม
ครับผมโอเคก็อันนี้นะครับก็
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย enjoy หน่อย
ครับ โอเคมาอันนี้แหละทุกคน
อันนี้ก็เห็นฮยอนอาใช้เหมือนกัน
นะ
ทำไมเปลี่ยนแนวแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ของกูไง
<laughs>
นะโอเค อันนี้ก็ของพี่แนนเนาะนะครับไป นี่ อันสุดท้ายตัวนี้บอกเลยทีเด็ด
ของพี่ชัวร์อย่างเงี้ยของพี่ชัวร์
ทีเด็ด ฮะ
ชัดอย่างเงี้ย
เฮ้ยติดว่ะ นี่เป็นไง่
นี เอาเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาแฟชั่นเขาแบบว่าเน้นสะพายข้างเหรอ
โห มึงไม่รู้จักแล้วไอสัตว์
เดี๋ยวนี้เขาเน้นสะพายข้างเหรอ
โถอีดาแหมเขาก็ใช้กันอย่างนี้หมดแล้วยุคมันพัฒนา มึงอ่ะไปใช้อะไรอุ้ยตายไว้ตายแล้วอ่ะเอาไปทุกคน
ทำไมเครียดอ่ะ
พายาแอร์ก็ใช้ใบนี้ปรางก็ใช้ใบนี้ก็เลยแบบลองซื้อดู
ไม่แล้วตามเกมขอไว้ว่าอะไร ขอไว้ว่าอะไร
ขอเสื้อผ้า
กับ
เสื้อผ้าอย่างเดียวเลยมันผิดที่กูนี่แหละ
<laughs> เออเขาก็ทำถูกแล้วพี่ไม่ได้ขอรองเท้าขอกระเป๋า ใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันไม่ตลกอ่ะพวกมึงตลกกูไม่ตลกไง
โอ้ยดูมีความสุขซื้อกระเป๋าซื้อของให้เมีย
โอเค นะครับ อันนี้ก็
ของแนน
ผู้ชนะคือนี่
นี่
ผู้ชนะเนาะนี่แม่แนนแม่แนนดูผู้ชนะ
<laughs>
ผู้แพ้หน่อยเร็ว
ผู้แพ้นั่นเป็นผู้แพ้
เออ โอ้โห ยกเซต
อยากแพ้อ่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้ม
กูอยากแพ้อ่ะ
ฮะ
อยากแพ้
พี่อยากแพ้พี่อยากได้แค่กางเกงในรอบต่อไปอ่ะ
ถ้ากูแพ้เหรอ
อืม
อ๋อคงเป็นแบบ CK แหละ
อืมเนี่ยสามตัวร้อยเนี่ย
ทำได้ในเซเว่นโอเคทุกคนไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะอุตส่าห์แบบไปใส่จีสติงกูไม่ได้อะไรเลยรู้งี้ไม่ใส่ด้วยไม่ทำด้วยคอนเทนต์เนี่ย
ไม่ทำไม่นานจะได้เหรอ
ไม่ทำแล้วแนนจะได้เหรอนะครับลงคลิปเสาร์จันทร์พุธนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้พี่บ๊อบกับพี่แนนต้องลาไปก่อนนะครับโฟกด้วยนะโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ชอบผมไหมถ้าพี่ไม่ชอบไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
คัด
งั้นอะไรกันนะบอสไม่เอา
ช่วยด้วย
บอสไม่เล่นกูไม่เล่น
พี่ชอบผมไหมอ่ะ
พี่ชอบผมไหมถ้าพี่ไม่ชอบไม่เป็นไรให้ใจไปแล้วถ้าพี่ไม่เอาก็ทิ้งไป
ไอเด็กอย่างผมมัน